นะแล้วกระทรวงอวครับนะล่าสุดเนี่ยก็เตรียมพร้อมเช่นเดียวกับทำเนียบรัฐบาล นะอวเนี่ยคืองาน อว for Kids นะวันนี้เริ่มแล้วนะครับไม่ใช่แค่เตรียมนะ ที่ลานพระบรมรูปรัชกาลที่สี่กระทรวงอวถนนโยธี นะ วันนี้ คุณศุภมาสอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานเปิดงานครับ
ค่ะ
นี่เริ่มแล้ววันนี้นะฮะ งานที่กระทรวงอวนะเด็กๆก็มาร่วมจากหลายโรงเรียนครับ นี่บรรยากาศนะฮะ อ่าแล้วก็รัฐมนตรีศุภมาสก็ย้ำว่าวันพรุ่งนี้นะก็ยังมีงานก็ยังสามารถมาได้มีของขวัญมีรางวัล รวมเนี่ยกว่าแสนชิ้นเตรียมเอาไว้อะ
อื้อฮือ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นกิจกรรมบูธต่างๆส่งเสริมความรู้สร้างสรรค์ทั้งสิ้น เติมความฝันเติมแรงบันดาลใจด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรม อาชีพต่างๆในอนาคตตามโลกยุคใหม่นะมีของเล่นตุ๊กตาจักรยานรถบังคับของเล่นทางวิทยาศาสตร์หุ่นยนต์น้องดาวเหนือหุ่นยนต์กู้ภัยจิ๋ว นะ แล้วก็หุ่นยนต์อีกหลายรูปแบบตบเท้ามาให้ความสนุกกับเด็กๆนี่การแสดงศิลปะวัฒนธรรมก็มี นะแล้วก็เปิดห้องทำงานรัฐมนตรี นะมีกิจกรรมสนุกสนานทุกบูธ
ค่ะ
ที่กระทรวงอวมีวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ครับ
อืม สอง วันค่ะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีที่ศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดาด้วย แล้วก็ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติด้วยคลองห้าปทุมธานีฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต่างจังหวัดก็สถาบันอุดมศึกษาหน่วยงานของอวก็จัดงานกัน
โอ้ ปีนี้จัดเต็มมาก
นี่บรรยากาศวันนี้ฮะเด็กๆก็มาได้
อันนี้ท่านรัฐมนตรีเหรอคะ วัยรุ่นมาก
<laughs> ทุกปีนะทุกปีนะจะแต่งตัวแบบว่าให้บรรยากาศกับเด็กๆทุกปี
ค่ะ
นะแล้วดูจักรยานนะของที่เตรียมไว้แจกทีนี้ นะเตรียมไว้เพียบเลยฮะ
โอ๊ย ของขวัญเป็นแสนชิ้นนะคิดดู
อ่าอ่าใครที่ยังไม่ได้ปักหมุดไปไหนก็เชิญนะฮะ
ค่ะ
กระทรวงอวนะหรือไปที่กระทรวงศึกษาก็ไปได้
ค่ะ
กระทรวงศึกษาก็มีงาน